ฝากน้องเป็นถ้อยวจี จากพี่ฝากถึงน้องใหม่ อีกไม่ช้า
แล้วก็พี่สาวคนสวย
ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วย
ทำงานร่วมกันมาหลายปีของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยของเรานะครับ
ที่ได้เข้ามา ที่แห่งนี้จะสร้างสายใย ผูกพันใจ ด้วยรักล้ำค่า ผ่านหนาวร้อนผ่านวันเวลา เลือดชมภูฟ้าจะเข้มขึ้น
สอง คณะกรรมการเครือข่ายระดับชั้นเรียนประกอบด้วย
และท่านยังเป็นอดีตหัวหน้างานเครือข่ายผู้ปกครองถึง สิบแปด ปี
พระมิ่งขวัญ
คุณวิชัยเตี๋ยวงมานะ
เกียรติ
ที่ปรึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สร้าง
และท่านยังเป็นอดีตประธานเครือข่ายผู้ปกครองระดับโรงเรียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คุณสุวัฒน์วิพัฒน์ภูมิประเทศ ประธานเครือข่ายผู้ปกครอง
เลือสีชมพูฟ้า อยู่แห่งไหน
คุณนิติศาสตร์อริยศักดิ์ชัย รองประธานท่านที่หนึ่ง
พึ่งพากันได้ดังใจปอง
คุณสัจจายุ่นฉลาด รองประธานท่านที่สอง
ให้เจ้าสืบสานปกป้อง จากวัน
ว่าที่ร้อยตรีกิติชัยวิธานธรรมรงค์
ทั้งพ้อง
ตำแหน่งนายทะเบียน
คือพี่น้องสายเลือดเดียวกัน
คุณสุภาพรประกายรุ้งทอง ประชาสัมพันธ์ คุณมาริสาถาปณะพงพันธ์ คุณธินกรยังคง
ภาคภูมิใจ ในกำเนิด
คุณนันทสิทธิ์บุญธนันท์
พระมิ่งขวัญ เกียรติภูมิอเนกอนันต์
คุณชิดชนก วิธุระวานิช
สร้าง สืบเนื่องกันนานมา ด้วยพ้องรุ่น
คุณกรพัฒน์ภวสัจจานันท์
เลือสีชมพูฟ้า
คุณชยาพิมพ์ พาเจริญพงศ์
ใต้ลา พึ่งพากันได้ดังใจ
คุณภัคนันท์พุ่มพวง
ปอง
ตำแหน่งเลขานุการ
สวนกุหลาบของเรา
คุณจิราพร สิริเจริญสมบัติ
สืบสาน
ตำแหน่งผู้ช่วยเลขานุการ
จากวันนี้พวกเรา
และท่านสุดท้ายนะครับ คุณครูเพ็ญจิตคงมณี ซึ่งท่านก็จะเกษียณอายุราชการในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วก็ท่านทำงาน
พวกเราทั้งพ้องเราคือพี่น้อง สายเลือดเดียวกัน ฝากน้องเป็นถ้อยวจี จากพี่ฝากถึงน้องใหม่ อีกไม่ช้า เวลาพ้นไป เจ้าจะภูมิใจ ที่ได้เข้ามา ที่แห่งนี้จะสร้างสายใย ผูกพันใจ ด้วยรักล้ำค่า
ครอบครัวเราเป็นครอบครัวใหญ่
ผ่านหนาวร้อนผ่านวันเวลา
นะครับ
เลือดชมภูฟ้าจะเข้มขึ้นทุกวัน ภาคภูมิใจ ในกำเนิด ทูลเธอพระมิ่งขวัญ เกียรติภูมิอเนกอนันต์สร้างสรรค์สืบเนื่องกันนานมา เพื่อนพ้องรุ่นน้องรุ่นพี่ เลือดสีชมพูฟ้า อยู่แห่งไหน ในใต้ลา พึ่งพากันได้ดังใจ ปอง
สนุกกันมา
ของเรา
การเวลาต้องการให้เราเกี่ยวข้องกัน นานเท่าไร ต้องการพบกัน
พี่น้อง
ข้ามไป ไหน เรา ให้สัญญา เออ เบอร์หนึ่งครับ เบอร์หนึ่งครับ สมัยหน้าครับ เบอร์หนึ่งครับ เออ
กันได้ดังใจ ฝากสวนกุหลาบของเรา
ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย อ่า เครือข่าย สืบต่อไป พี่ต่อ ครับ ครับ
จากวันนี้พวกเราทั้งพ้องเราคือพี่น้อง สายเลือดเดียวกัน